เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอฟ คิว Plus และ แอล สาม by Duo Star Beauty
เขาพบข่าวคำเติมสิ่งบันเทิงให้สุขใจรับสุขกันไปให้ตื่นตาพวกเราเฮฮา
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
คร
ับ
สัวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่เพชรสวัสดีค่ะพี่บอย
สวัสดีจ้าปนัดดาเป็นไงเมื่อคืนที่ตราคี
ก็ก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
อะไรอะก้มต่ำไปปะ
อ้าว
อืม
นางงามรุ่นเก่าไงเนี่ย
อ๋อต้องไหว้ย่อ
อ๋อเป็นนางงาม
ค่ะประกวดนางงาม
เยอะๆนะครับ
ประกวดนางนพมาศเมื่อคืนก็ต้องมีนางนพมาศเกิดขึ้นหลายคน
ฝนตกไหม
อืม
นิดหน่อย
อ๋อเหรอที่ตาคลีนะ
เพราะแต่แต่ถือว่าเป็นเหมือนให้พรนะคะ เพราะตอนแรกอย่างที่ตาคลีนครสวรรค์ที่บุ๋มไปทำพิธีกรเนี่ยแมลงเยอะมาก
อ่า
อืม
พอไปไปมามาฝนตกค่ะ แต่ไม่ได้ตกหนักถึงขนาดแฉะอะไรเลยนะคะ
ครับ
พอตกปุ๊บแมลงหาย
อืม
โอ้ดีดี
ใช่
งานจัดได้อย่างราบรื่น
ดีดี
เห็นเขาบอกว่าทางเหนือหลายจังหวัดเมื่อคืนนี้ก็เรียกว่างานกร่อยกันพอสมควรนะ
มากน่ารักจริงๆอืม
เพราะว่าฝนตกนะครับ แต่ที่ไหนเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงก็
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาบอกกันได้นะครับ สี่ตองหนึ่งตองสาม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามสามสาม เช้าวันนี้ตื่นหรือยังเมื่อคืนลอยกระทงดึกหรือเปล่านะครับ ถ้าส่งมา
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ตรงกับลำดับที่ สิบสี่ กับ สามสิบ ก็รับไปเลยนะครับ กระเป๋าตกมันบันเทิงนะครับ สนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าก็แจกกันแบบนี้ทุกวัน
สวยอ่ะ
วันละสองใบนะครับ หลายคนอยากได้ เราก็อยากได้เลยยังไม่ได้
บุ๋มเองก็อยากได้
เมื่อวานไปเจอใครคนก็บอกว่าอยากได้กระเป๋านะฮะ และที่คุณบอยกำลังก้มๆเงยๆอยู่นี่ไม่ใช่ว่าเสียมารยาทนะฮะ
อืม อ่า
ค่ะ
มีการคุยกับแฟนรายการผ่านโซเชี
อ๋อ
เอ
ยล
อ
ใช่ เพราะว่าเมื่อวานมีการนัดแนะกันนะคะ
เออ
โดยที่บุ๋มเองเนี่ยติดคิวจริงๆขอประทานอภัยด้วยค่ะ
อืม
ปนัดดาติดไปไหน
นะคะ ติดไปตาคลีนครสวรรค์นะ
ตาคลีไง
อ๋อเหรอ
คะเพราะนั่นคือนัดคิวมานานแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากไปเจอเจอเจอแฟนๆของตกมันบันเทิงอย่างมากเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็เลยฝากให้พี่ๆสองคนขอพรให้กับแฟนๆทุกท่าน
อืม
เป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศ
นี่
นี่เมื่อวานไปที่สวน
มีไปกี่คน
ก็เหนือความคาดหมายนะครับ
นะฮะ
ไปที่สวนนาคราภิรมย์ก็เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำ
นาคราภิรมย์
นี่อย่าบอกนะใส่เสื้อจากตอนเช้าก็ไปยาวเลยใช่
เจ้าพระยา ใช่
ใช
ไหมเนี่ย
ไปยาวเลยนะครับ
่
ก็เรียกว่าคือสวนนาคราภิรมย์เนี่ยก็หลายคนก็ไปเที่ยวได้ ก็อยู่บริเวณ หลังวัดพระแก้วก็ว่างั้นเถอะนะครับ ก็ถ้าตรงข้ามคุ้งน้ำเนี่ยก็จะตรงข้ามกับหอประชุมกองทัพเรือคนละฝั่งแม่น้ำคุณยายนั่งรถเข็นมาเลยนะครับ
อะ เมื่อกี้คุณยายแบบ นั่งรถเข็นมาเลยเหรอโอ้เหรอ
แล้วก็เตรียมเสื้อไปนะครับร้อยตัว ก็พอมารู้ทีหลังก็รู้สึกว่าเตรียมไปน้อยไป
อืม
เพราะว่าได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามเลย บางท่านเนี่ยมาไกลมากนะครับ มาจาก มีขอนแก่นเนี่ยไกลสุด
คือเขามาเที่ยวอยู่แล้วพอรู้ปุ๊บก็มา
นะฮะ มาเที่ยวอยู่แล้ว
อ๋อ
ขอนแก่นนะฮะสาธุประดิษฐ์บางนานี่ก็มากันหลายคนก็บอกอยากได้เสื้อเล่น เอส เอ็ม เอส ที่หน้าจอแล้วเล่นมาเป็นปีเล่นมาเป็นหูตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่ได้นะฮะ
ค่ะ วันนี้มาเจอตัวเป็นๆคอซะเลย
ก็เลย พอบอกว่าจะแจกก็เลยแห่กันมานี่สองคนนี้ก็น่ารักมากเป็นคู่รักกันและใส่เสื้อที่ทาง nine entertain ทางเราเนี่ยนะฮะทางอสมทได้จัดเตรียมด้วย
ค่ะ
นี่พี่ฝรั่งก็เห็นว่าเออเขาแจกเสื้อก็เลยมาขอเขาด้วยเอาเขาให้นะฮะ
อ๋อต่างชาติ ไซส์ไซส์ไซส์ได้ด้วย
อืม ได้ด้วยก็เรามีถึง สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศอบอุ่นที่สวนนาคราภิรมย์เราก็ประสานงานไป
ค่ะ เออ ฟังฟังฟังทันไหมคะเวลาแม่แม่พูดกันเร็วมากเลยอะ
โอ้แต่ละคนก็แบบว่าน้ำไหลไฟดับนะฮะก็บอกว่าเนี่ยอยากมาเจอปนัดดาอยากดูซิว่าตัวจริงผิวสวยไหม
อื
เจ๊แหม่มเป็นยังไงเมื่อวานนี้เจ๊แหม่มก็พอดีเจ็บศีรษะ
ม
คือเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้นะฮะเจ๊แหม่มแพ้ภัยตัวเองฮะ
กระทันหัน ไปทำผมไง
ค่ะ
นะฮะไปเขาเรียกอะไรไปปลูกผม
ปลูกผมแล้ว
ไปปลูกผมไปทำศัลยกรรมที่สวนหนังหัวมาก็เลยลำบากมาไม่ได้
ตัว คือคือเธอติดใจเธอติดใจตั้งแต่ครั้งแรกค่ะที่ผ่าผ่าเอาผมตรงนี้มาแปะตรงนี้แล้ว
อืม
รอบสี่นะเธอ
แล้วผลผลปรากฏว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้หน้าเธอตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอก็เลยไปทำเพิ่มแต่ครั้งเนี้ยมันไม่อย่างนั้นไงมันอักเสบไง
ครับ
ใช่
อืม
ก็เลยต้องนอนยาวนะคะเอาล่ะนี่ก็ภาพบรรยากาศนะคะ
ใช่ พอมอบเสื้อเสร็จนะปนัดดาเมื่อวานนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นก็ไปลอยกระทงกันนะฮะก็เอา
ค่ะ อืม
เนี่ย
นี่แหละแฟนๆรายการที่มากันเนี่ยนะฮะเราก็บอกอ่ะไปลอยกระทงละกันนะฮะบรรยากาศก็ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสวยงามก็ขอบคุณผู้จัดงานทททด้วยที่ประสานงานให้เราชาวตกมันบันเทิงเนี่ยนะฮะ
อืม นี่
ได้ไปมีความสุขกันที่นั่น
ครับ
เราก็ไปลอยกระทงก็มีความสุขตรงที่ว่า
อืม
ลอยการคุณยายบางทีก็ก้มไม่ไหวใช่ไหมตลิ่งมันสูงอะไรอย่างเงี้ยก็นะเราก็มอบเอ่อให้เจ้าหน้าที่เราเองก็ช่วยนะฮะจะส่งกระทงไปสู่แม่น้ำก็สวยงามกันไปเมื่อวานนี้บรรยากาศก็ประทับใจ
อ่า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  ค่ะ เอาเอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะ
จริง
ถูกต้อง
คะแล้วก็ที่สำคัญมีแฟนๆที่ไปงานเมื่อวานนี้กับพี่บอยพี่เต้นเนี่ยนะคะก็ได้
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาแล้วค่ะว่าได้ไปลอยกระทงกับทั้งสองท่านนี่
ใช
เออ
แสดงว่าเตือน
่
จริงๆ
ทัน
นี่ไงบอกว่าพี่พรตลาดพลูนะครับก็บอกว่าทางคณะเรานั้นโดยเฉพาะทีมงานนี้ก็น่ารักมากนะครับบรรยากาศเมื่อวานนี้กระทงเราก็ลอยกันพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อเรียกว่าลอยกันไม่ดึกมาก
โอ้ดีจัง
นี่ไงนี่
อ่
นี
ไงคุณยายบางท่านเนี่ยนะค
่
า
รับนั่งวีลแชร์มากับลูกกับหลานนะมาเที่ยวเนี่ยนะฮะเราเองก็ต้องช่วยกันดูแลก็เลยเป็นเนี่ย
เออ
วี ไอ พี นะพาลงไปใน
อ๋อเอาเอารถเข็นลงแม่น้ำเจ้าพระยา
สถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้
รถเข็น
ไปเลยเหรอคะ
ใช่ก็เลยบอกคุณยายจะไปพร้อมกระทงไหมคะ
ฮะไม่ใช่เข็นลงไปใน
<laughs> อ๋ออ๋อเหรอ
ยายคะ
ท่าน้ำ
คะค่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 ะ
เออ
บอกยายไปพร้อมกระทงเลยไหมคะยายหัวเราะใหญ่เลยเธออย่าทำฉันขำสิฉันเหนื่อย
<laughs>
เออนี่นะครับก็เรียกว่าเมื่อวานนี้ก็น้ำเต็มตลิ่งจริงๆนะครับโป๊ะที่เราอยู่นี่ก็ส่วนมากก็โป๊ะสูงประมาณนี้แหละนะครับก็ต้องยื่นต้องหยิบกันลงไปทีม
อ่าอ่าอ่า
เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากเมื่อวานนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ผู้จัดงานเนี่ยก็ดูแลความปลอดภัยเราดีจริงๆนะพอบอยเต็นท์ไปอยู่ที่ริมโป๊ะเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าพี่คะอย่าไปยืนรวมกันตรงโป๊ะฝั่งเดียวค่ะเดี๋ยวโต๊ะจะล่มค่ะ
งานเรา ให้แยกกันอยู่ อืม
ดี ดีฮะ
อืมนะ
เป็นห่วงเป็นห่วงสวัสดิภาพ
เนี่ยเห็นไหมแล้วข้างหลังฉากหลังเป็นพระปรางวัดอรุณน่ะพี่บุ๋ม
สวยงามเนาะ
สวยงามมากคือสวนนาคราภิรมย์เนี่ยนะโอ้หลายคนไม่เคยไปเราเองเราก็ยอมรับเราไม่เคยไปเนี่ยไปถึงแล้วเรียกว่าเป็นสวนที่อยู่หลังวัดพระแก้วแล้วดูเมฆท้องฟ้าเมื่อวานนี้เป็นใจ
ค่ะ ดูสิ อืม
สวยงามมากเวลาโพลเพลนะครับแล้วที่ทททเขาก็จัดนะครับให้
มีการสาธิตการทำอาหาร
สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลเนี่ยนะครับก็ มาจัดทำนะครับเรื่องอาหารไทยต่างๆช่อม่วงหาทานได้ยากนะครับแล้วก็มีการสาธิตทำกระทงที่ผมว่า
ค่ะ
Amazing ที่สุดเมื่อวานนี้ก็เห็นจะเป็นเรื่องกระทงที่ทำจากไอ้ตรงตรงกลีบไอ้ขอบขอบเนี่ยใช้หัวปลีมาทำ
อ่า
อีกอันหนึ่งที่แบบ Amazing มากๆก็คือใช้ถั่วลันเตามาทำ
อ่าและเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
เออ
เต็นท์พอค่ำหน่อยพอแดดร่มลมตกพระอาทิตย์เริ่มหายพระจันทร์เริ่มโผล่เนี่ยนะฮะทางทททเขาก็มีเรือนี่ไงล่องเรือแล้วเราก็เองก็ได้วานก็ได้เห็น
อืม
บรรยากาศนะฮะก็สวยงามมาก
นี่เห็นไหมล่ะ
แล้วเขาจำลองพิธีโบราณด้วยนะฮะ
นี่ครับ
โอ้ยทำพิธีกันเต็มที่เลยนะคะ
ฝรั่งเธอรู้ไหมฝรั่งตื่นตาตื่นใจมากฝรั่งก็มาเหมือนกันว่าอุ้ย
อ๋อแน่นอน
มาถามว่าเกิดนี่งานอะไรเหรอเราก็เล่าให้เขาฟังนะฮะว่าเป็นลอยกระทง
อืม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 
festival อ่าก็สวยงาม
แล้วเมื่อวานนี้อีกสีสันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเวทีประกวดนะครับสาวประเภทสองนะครับ Miss International Queen นะครับก็เรียกได้ว่ามา สร้างสีสัน
ฮะ นี่ประเภทสองจากไหนกันบ้างโอ้ย
ใช่เป็นผู้ชายที่
อันนี้นี่คนนี้คนนี้คนนี้ที่ดังๆ
ลาวจากลาวเป็น
ใช
จา
่
ผู้ชายที่สวยที่สุดในโลกนะฮะคืนนี้เราจะรู้ว่าเป็นใครนะฮะซึ่งปีที่แล้วผู้ชายที่สวยที่สุดในโลกก็คือมาเป็นหนุ่มชาวบราซิล
กลาว
<laughs> เออ
อืม
เป็นหนุ่มชาวบราซิลนะฮะคนที่มีมงกุฎนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยประมาณเกือบเกือบยี่สิบคนเนี่ยเขาก็จะ
นะครับ นี่เมื่อกี้ไทย
คนอื่นยังคนอื่นยังดูรู้นะว่ายังเป็นแบบว่ามีดูเป็นผู้ชายอยู่นะแต่อย่างของลาวกับของ
ประกวดกันที่พัทยา
ไทยนะ
เอ่อของไทยเนี่ย
ไทย
ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิง
น้องซ้ายสุดเมื่อกี้เนี่ยมาพม่านะฮะ
อ๋อเหรอ
อืม
เนี่ยเขาก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเก็บตัวแล้วก็ลอยกระทงกันจริงๆ
สวย สวยเนาะ
ใช่คือเรียก
ขอชมจริงๆค่ะ
คือเรียกว่าเป็นเวทีสาวประเภทสองที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราก็เอาพูดตรงๆแล้วก็ขึ้นชื่อ
ค่ะ
Lady Boy บ้านเราเนี่ยนะฮะก็ฝรั่งแล้วก็ชาวต่างชาตินี่ก็อึ้งในความสวยแล้วก็
ค่ะ
มีไม่กี่ที่นะครับที่เปิดเวทีแบบนี้นะครับก็ทำให้สาวประเภทสองชาวต่างชาติเนี่ยก็หวังที่จะมาคว้ามงกุฎนะครับในค่ำคืนวันนี้คืนนี้เขาถ่ายทอดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสี่ทุ่มด้วยสาวๆเหล่านี้
เดี๋ยวนะทำไมสาวงามตรงนี้เนี่ยเขามีตัวหย่อนกระทงล่ะของเราเนี่ยต้องก้มๆกันไป
ก็จะประกวด
นี่นี่และเซต
เอง
อันนี้น้องๆเขาบอบบาง
นี้ฉันจัดเองอันนี้เป็นเซตเป็นเป็นเซตอาเซียนค่ะ
เมื่อ
อ๋อ
เมื่อ
กี้นะ
ค่ะ
กี้เป็นเป็นหกเจ็ดคนเป็นเซตอาเซียนล้วนๆนี่จากลาวนะเต็งหนึ่งปีนี้เนี่ยเขาก็บอกเหมือนปอยตีชดานะฮะพี่ปอยก็ให้
อืม
เออ
ให้เขาเรียกอะไรให้ความรู้เข้า
อ่า
อืม
มาเป็นผู้ที่ดูแลการประกวดสำหรับน้องลาวนะฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ่านี่ก็คือหนุ่มๆนะฮะที่คืนนี้จะมาประชันกันแล้วว่าจะเป็นหนุ่มที่สวยที่สุดในโลกจะใช้คำนี้ดีไหม
หนุ่มๆนะ
เออดีค่ะจะ
จริง
เออ
ชัดเจนดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเขาเหล่านี้นะคะว่านี่คือการประกวดใช้ระดับประเทศและระดับโลกกันเลยนะคะเอาเป็นว่ามาฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะว่าสาวๆเหล่านี้คิดอะไรกันบ้าง
เต้นเอ๋ยพอเห็นนะฮะรู้นะฮะว่าเรามาประชันกับสาวงามนะฮะสาวประเภทสองเจ๊แหม่มเบี้ยวไม่ยอมมานะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะบอยยังไงก็ชนะเพราะน้ำหนักเยอะกว่านางๆทั้งหลายแน่นอนนะฮะน้ำหนักฉันร้อยยี่สิบค่ะพวกนี้น้ำหนักสี่ห้าสิบฉันชนะอยู่แล้ว
ถูก เออคือแข่งกันเรื่องน้ำหนักไงอ่ะตอนนี้ร้องเพลงก่อน sing a song please ลอยกระทง โอเค one two three November
November Moon Moon Shine ลอยกระทง
ลอยกระทง เอาแค่นี้แล้วกัน เนี่ยซ้อมมาสองชั่วโมง
เธอสอนเขาแค่นี้อะสิ คืนนี้นะฮะคุณผู้ชมคืนนี้แล้วฮะที่เราจะต้องมาประชันกันนะฮะว่าใครจะได้เป็น Miss International Queen นะฮะประจำปีนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเวทีใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนโฟกัสนะปีนี้มาจากแอฟริกานะฮะมาจากอเมริกาใต้ มาจากอเมริกาเหนือ มามาจากเอเชียหลายประเทศฟิลิปปินส์ในอาเซียนเนี่ยนะฮะมากันหมดเลยนี่นะฮะ นะฮะพม่าฮะนะฮะ สาวประเภทสองพม่านะฮะเออ นี่จากลาวฮะจากไทย ประเด็นคือ ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ คนที่ถูกโฟกัสเยอะที่สุดก็คือเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คนมองเราจับจ้องเราแล้วก็มองเหมือนว่าเราเป็นตัวเต็งการประกวดครั้งนี้
โดยเนาะสำหรับน้องเองแล้วน้องคิดว่าคนเฮาน่ะต่างคนต่างมีความสามารถต่างแตกต่างกันแล้วก็มีความงามแตกต่างกันแบบเฮาเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะโดย
หนุ่มๆหลายคนบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาขนาดนี้ฮะคุณผู้ชม หลายคนนะฮะ นึกว่าประกวดผู้หญิงจริงนะฮะ แน่นอนว่าหลายคนนะฮะนึกไม่ถึงนะฮะ แต่คนนี้ฮะ คนนี้นะไทยแลนด์ฮะสวยไม่แพ้ประเทศอื่นเหมือนกัน เป็นยังไงลูก
ค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมไปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ เรื่องการเดินการ blocking อะไรต่างๆ ค่ะ ก็ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ทั้ง ยี่สิบสอง คนในการประกวด
ครับ
Miss International Queen ค่ะ
อ่าถามคนอื่นนิดหนึ่ง How do you feel about Thailand? How do you feel about Thailand?
Thailand makes us feel right at home.
Oh, like at home. Oh, very good นะครับ ก็คืนนี้นะคุณผู้ชม พี่บอย
ใช่
สี่ทุ่มถ่ายทอดทางโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรา
ใช่ วันนี้แหละเราบันทึกเทปไว้นะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมได้ชมเนี่ย เราออกอากาศคืนนี้นะฮะ วันนี้แหละวันศุกร์นะฮะ จะได้ชมกัน เพราะฉะนั้นก็เชียร์ฮะสี่ทุ่มทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะ รู้เราจะรู้กันว่าใครคือกระเทยที่สวยที่สุดในโลกฮะ
โอเคนะครับ
ว่าสินเธอชอบคนไหน
หืม ถ้าบอกไปเดี๋ยวเขาน้อยใจอะสิ
นะฮะ ฉันเฉยๆกับพวกนี้เพราะว่านางน้ำหนักสู้ฉันไม่ได้สักคน ฉันยืนยันนะฮะ ความสวยอาจจะไม่สู้แต่น้ำหนักฉันสู้ตายฮะ
โอ้โห เรียกว่าสีสันสายน้ำที่ริมน้ำเจ้าพระยาเมื่อวานนี้คือคนมามุงอะแล้วพอพอรู้ว่าเป็นผู้ชายอะโดยเฉพาะฝรั่งต่างชาตินี่ก็ตกใจว่า
<laughs> อืม
เฮ้ยที่ยืนอยู่
สวยอย่างนี้เลยเหรอ
นี่นี่คือผู้ชายเหรอ
ปนัดดาเธอโชคดีนะเธอไปตาคลีถ้าเธอไปเจอนางๆทั้งหลายเนี่ยนะฮะจริตนางชนะเธอแน่นอน
เออ ดิฉัน ไม่แล้วแล้วเขาดูกระมิดกระเมียนดู
มากกว่าผู้หญิงบางคน
อืม
เรียบร้อยอ่าใช่ไอเราดูห้าวไปด้วยซ้ำไปอะ
นี่ใช่ไหม
อ่า
ฮะ
เออ